สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชีวิตล่าสุดชูวิทย์ใช้ชีวิตบนรถบ้านกับหมาคู่ใจค่ำไหนนอนนั่นใช้ชีวิตเรียบง่ายสุดๆเรียกได้ว่าหายไปจากวงการสักพักแล้วสำหรับชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ซึ่งก่อนหน้านี้เคยออกมาเผยถึงอาการป่วยโรคมะเร็งว่าตนขอใช้ชีวิตในช่วงสุดท้ายต่างจากคนอื่นให้เต็มที่ซึ่งหมอก็ได้เตือนแล้วว่าพฤติกรรมการกินเหล้าสูบบุหรี่และทำงานหนักนั้นอย่าทำล่าสุดผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งได้เผยคลิปของนายชูวิทย์ขณะนั่งพักทานข้าวข้างรถบ้านของตนเองกับสุนัขคู่ใจอย่างเรียบง่ายบริเวณบ้านแหลมแท่นบางแสนพร้อมแคปชั่นว่าเฮียชูวิทย์มาพักผ่อนพร้อมกับรถบ้านใช้ชีวิตเรียบง่ายขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ